คุณยาว วันนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในรวมยอด สามสิบ นาย ยอดผู้ต้องขัง
เล็ก <coughs> แล้วก็อยู่ในพื้นที่ ค่อนข้างห่างไกล นะครับเราทราบดีว่าสองเฟสเฟสแรกเป็น แผนงาน ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า แผนงานแรกเลยนะก็คือการ ที่ขาดแคลนมา ตลอดระยะเวลาที่มีกรมราชทัณฑ์มานะครับ
คุ้มฉายา รองประธานคณะกรรมการ มูลนิธิราชทัณฑ์ปันเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด ท่านพงษ์สวัสดิ์
ที่ตรวจไปก็คือปริมาณคลอรีนที่ปล่อยออกจากบ่อครับ ออกไปมัน
ระบบ
ท่อเทศบาลใช่ครับออกไปที่ท่อเทศบาล
ดูแล้วน่าจะแก่
อันนี้ห้าสิบเจ็ด
แก่หรืออ่อนกว่า
เราอยู่คนเดียวแล้วสุขภาพของเพื่อนด้วยอะไรด้วย คนข้างนอกเขาก็แยกแยกบ้าน
เพราะมันวัดจากทางน้ำที่ปล่อยออกไปปริมาณคลอรีนต่ำ มันจะมีตัวหยดคลอรีนตลอดเวลาเพราะน้ำพอหลังจากบำบัดแล้วมันก็จะมีการระบายไปเรื่อยๆครับ
ตรงไหน
จุดคัดกรอง
ตรงไหนทำ
จุดจุดคัดกรองพยาบาล
เขาจะอยู่หัวเขาหัวนะ สมเด็จพระนางเจ้าพระองค์ท่านมีความห่วงใย เราก็สร้าง เป็นจุดคัดกรอง แล้ว เออมัน
เลย
มันมีห้องเราเราคอยจับกรองแล้วก็อะไรเออ
ใช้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 ขอสั่นได้เลยครับท่านหนึ่งปี
แต่ว่า อ๋ออ๋อเหรอโทษโทษน้องมาแล้ว คนก็ไม่เยอะทำไม จังหวัดแม่เสลียงตั้งอยู่ไหน
ใกล้ๆกัน
อ๋อมันมีศาลรับกี่อำเภอไม่รู้ ที่เป็นไร่ๆอ่ะคุณมีตึกมหาศาลเนี่ยคุณต้องแยกตึกให้ชัด มันจะมองไม่เหมือนกันแต่คุณต้องมี
สวัสดีครับผมชื่อนายอรุณถาวรเทพศิริ เป็นผู้ช่วยงานอสรจสถานพยาบาลแม่น้ำ
ผมพูดไงว่าปริมาณคุณเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอะไร
เหมือนกัน physical check up ธรรมดา นี่มันมัน non invasive ไอ้นี่ก็ non invasive ก็ตรวจทุกรายเลยเป็น baseline นะปีก็ได้สามร้อยคนนะ ไม่ไม่เขาใช้ถอนฟันได้เลย ผู้ช่วยเลยถอนฟันได้เลยไม่ได้
แต่ว่าเราขยายบ่ออันนี้อันนี้ตัวนี้ทำมาใหม่ ตอนแรกมี
เทศกาลแล้ว
เป็นส่วนใหญ่
ดีไปเรื่อยๆไม่ดี
ก็
ซึมซับไม่ดี
ก็วางแผนครับท่านครับครับวางแผนเป็นการอบรม
ไม่ใช่ผมเป็นนักเรียนทหารเนี่ยผมเตรียม
ไม่ขอ
อยู่แต่ผู้หญิงเด็กครับ ไปเจอว่า มีเปล่าไม่มีครับเกิดเป็นบัตรเป็นนู่นเป็นนี่เขาบอกเลยเปล่า ขอบคุณมากเลย รอบเดียวจบเลย นี่ มาไอ้เรือนจำเล็กเรือนจำใหญ่ แล้วคนอื่นก็ทำไม ไม่จริงอยู่ดี เราก็ อะไรเราไม่ผิดนะ อะไรอะไรผมไม่มีที่ผม
เนี่ยตรวจได้เลยทุกวันเราไม่รอ